ดียามมื้อเช้าเนาะพี่น้องจ๋า มาพ้อกันยามสายๆ จักหน่อยก็สิสายแล้วล่ะนะ 2 โมงแล้วก็ถือว่าสายแล้วนะคะ แดดออกดีดี มื้อนี้ก็แดดคักแดดแน่ ซักผ้าซักแพรซักผ้าห่มเหมาะเลยนะคะ แต่ว่าก็ซักไปแล้วนะคะ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ซักนะคะ พักก่อนน่าจะเป็นมื้ออื่นนะคะ แดดดีแบบนี้นะคะ จัดมื้ออื่น มื้ออื่นก็ส่งสิแดดคือเก่านะ ถ้าได้แดดก็แดดติดต่อกัน ถ้าได้ตกก็ตกติดต่อกัน <laughs> นะคะ มาเว้าพูดถึงเนาะพี่น้อง พูดถึงสมัยก่อน ก่อนนั้นเฮาสิมาได้เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะ ทุกคนค่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อ สมัยตะกี้น่ะมันแยกชิ้นส่วนกันอีหลีเครื่องมือนะคะ บ่ว่าสิเป็นคลิปรีลนะคะ คลิปสั้น คลิปสตรีมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปรีล คลิปสั้นเนาะ ข้อความรูปภาพนะคะ ตะกี้มีแต่ข้อความรูปภาพ มีอยู่สี่อย่างนะคะ สตอรี่ก็ยังบ่ทันได้สร้างรายได้ได้เด้ตะกี้ ตะกี้ แต่โดนแล้ว เว้านี่พูดถึง บ่แม่น 2 ปีที่แล้วบ่พี่น้อง เพราะว่าโปรไฟล์ของเดือนนิด้านี่เพิ่นได้แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าสาวเดือนบ่ได้เล่น เพราะว่าโทรศัพท์เสียก็เลยไปเปิดซิมใหม่ และอีกอย่างหนึ่งสมัยแต่ก่อนนะคะ เพิ่นแยกชิ้นส่วนเนาะพี่น้อง มันก็สิเป็นโบนัสนะคะ โบนัส คลิปรีลนะคะ แล้วก็สิเป็นสตรีมเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ดาวเนาะพี่น้องเนาะ ดาวนะคะ ดาว แล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะคะ โปรแกรมสมาชิก บัดทีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตะกี้สาวเดือนบ่ทันได้ผ่านหยังจักอย่าง บ่แม่นว่าบ่ทันได้ผ่านหยังจักอย่าง ได้ดาวนั่นล่ะ ผู้ใดก็สิได้ดอกดาวนะ ผ่านดาว การตั้งค่าจากดาวนะคะ ได้อย่างเดียว เครื่องมือเดียว บัดทีนี้เล่นไปเล่นมา โอ้ย พี่น้อง กว่าจะได้เครื่องมือ โบนัสก็บ่เข้า คลิปรีลก็บ่เข้า จะแม่นได้ยากอีหลี เฮ็ดมา 6 เดือน 7 เดือนแล้วก็ยังบ่ผ่านอันโบนัสกับคลิปรีลอยู่เด้ แต่ว่าสู้เอา สู้ผ่านสตรีมพี่น้องจ๋า ไลฟ์สดนี่ล่ะ ไลฟ์สดเอาเลยผ่านนาที 60,000 นาทีก็เลยผ่านสตรีม ได้ผ่านสตรีมเครื่องมือเดียวพี่น้องนะ แล้วทีนี้ก็กับดาว รีลกับโบนัสนี่บ่ทันได้เด้ คลิปรีลกับโบนัสยังบ่ได้อยู่ ได้ยากแฮงอีหลี ขนาดเล่นมาเกือบ 8-9 เดือนเลย แต่ว่าประมาณ 6-7 เดือนนี่ได้แล้วล่ะสตรีมนะ บาดนี้ 8-9 เดือน 8 เดือน 9 เดือน ห่วย ว่าสิเป็นปียังบ่ได้เด้ คลิปรีลกับโบนัสบ่เข้า ได้แต่สตรีม ก็เลยอันได้สร้างรายได้จากสตรีมมาเรื่อยๆ แต่ว่าบัดทีนี้โทรศัพท์มันผัดเสีย บาดทีนี้ โทรศัพท์ผัดเสีย เครื่องเสีย บาดนี้ก็เลยถอดซิมออก ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เอาซิมเก่า เอาซิมเก่าเข้าไว้อยู่ แต่ว่าไปเปิดซิมใหม่อีกซิมหนึ่ง ก็เลยไปเปิดโปรไฟล์ใหม่ เปิดโปรไฟล์ใหม่ก็เลยถิ่มช่องนี้ไว้ ทีนี้มื้อนั้นเป็นบังเอิญพี่น้องเอ้ย สาวเดือนก็เลยกดเข้ามาเบิ่งของช่องเดือนนีด้าล่ะ กดเข้ามาเบิ่งพี่น้อง บัดทีนี้คลิปรีล โฆษณามันเข้าคลิปรีล ก็เจ้าของสิได้มารื้อเอาอันช่องเก่าหั้นนะ ก็เลยมาเข้ามาเบิ่ง มาตรวจเบิ่ง เข้ามาแล้วบาดนี้ เข้ามาหลังบ้านของเดือนนีด้า มาเจอการตั้งค่ารายได้จากเนื้อหาว่าซั่น ตั้งค่ารายได้จากเนื้อหาว่าซั่น ดีใจคักหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้ามาเล่นเลย ก็เลยคุมเข้ามาในโปรไฟล์นี่ล่ะ เรื่องของเรื่องนั่นนะ มันก็เลยได้ครบทุกเครื่องมือเด้ ดีใจหลาย ก็เลยมาเล่นเท่าซุมื้อนี้ เพิ่นให้เบิดเลยบาดทีนี้ ทุกเครื่องมือเลย เข้ามาก็เห็นแผ่แว่อยู่ การตั้งค่าจากรายได้ การตั้งค่าจากเนื้อหา ให้เฮา แต่ว่าสาวเดือนเข้ามาแล้วบ่ได้ตั้งค่าดอก การสร้างรายได้จากเนื้อหา เพิ่นว่าแค่เฮาเข้าไปในช่องเนาะ กดเข้าไปแล้วมันก็สิอัปเดตให้เป็น บ่ได้ตั้งค่าตั้งหยังเลยเด้ กดเข้าไปแล้วได้ครบเบิดทุกเครื่องมือเลย เข้าไปตรวจสอบเบิ่ง ดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย ดีใจแฮง เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป เม้าท์มอยสู่กันฟังเด้อพี่น้อง